กลับมาติดตามรายการหุ้นโค้งสุดท้ายกันต่อนะครับเดี๋ยวช่วงนี้ลองคุยกันกับนักวิเคราะห์นะครับเขาประเมินภาพของการลงทุนในระยะต่อไปกันอย่างไรบ้างผมคุยกับคุณชัยพร น้อมพิทักษ์เจริญนะครับจากบล.บัวหลวงครับอยู่ในสายแล้วสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับผม
วันนี้ตลาดหุ้นยุโรปบวกเยอะมากหุ้นเอเชียหลายตลาดก็พอจะบวกได้เอ๊ะทำไมบ้านเราปรับตัวลดลงฮะ
ครับ ผมคิดว่าในแง่ของนักลงทุนตอนนี้อาจจะรอดูในเรื่องของตัวเลขงบการเงินของไตรมาสแรกนะครับ เพราะว่าถ้าเราดูเนี่ยในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยตลาดเราก็ไม่ค่อยจะเคลื่อนไหวสะท้อนไปกับต่างประเทศเท่าไหร่นะครับ เอ่อ เรายังอยู่ในภาพที่ค่อนข้างจะมีเสถียรภาพแล้วก็ทรงๆตัวนะครับ อาจจะช่วงนี้เนี่ยเราไม่ค่อยมีข่าว New Flow อะไรเข้ามาใหม่ๆ วันนี้มีข่าวในเรื่องของการส่งออกที่ดีขึ้นก็ถือว่า เป็นการตอกย้ำนะครับว่าการฟื้นตัวของตัวเลขเศรษฐกิจไทยในไตรมาส ที่หนึ่งน่าจะมีความต่อเนื่อง แล้วก็ปีนี้เองเนี่ยถ้าตัวเลขยังออกมาแล้วมีแรง ขับเคลื่อนต่อเนื่องเนี่ยผมคิดว่าจะทำให้นักลงทุนมีความมั่นใจค่อยๆเพิ่มขึ้นนะครับ ตลาดตอนนี้ก็ดูเหมือนจะยังอยู่ในภาพที่ยังทรงๆตัวมากกว่า
อืมครับ
ครับ
น่าเป็นห่วงหรือว่าจำเป็นต้องลดพอร์ตลงมาบ้างไหมครับ
ผมคิดว่าตอนนี้ตัวเลขของไตรมาสแรกที่ทยอยออกมาน่าจะมีความชัดเจนมากขึ้นนะครับ แต่ว่าต้องบอกว่าสิ่งที่สะท้อนออกมาในงบการเงินของธนาคารสถาบันการเงินซึ่งถือว่าเป็นกระจก ส่องเศรษฐกิจไทยเนี่ยค่อนข้างจะมีภาพที่ค่อนข้างผสมนะครับ เพราะว่าเราจะพบว่าในแง่ของ เอส เอ็ม อี เนี่ยในบางธนาคารก็มีการตั้งสำรองเพิ่มขึ้นนะครับ
ครับ
ผมคิดว่าตรงนี้เลยทำให้คนค่อนข้างจะลังเลมากกว่า เอ่อ เราจะมองบริษัทต่อไปที่จะทยอยประกาศออกมานะครับ อย่างในส่วนของหุ้นปูนซีเมนต์ไทย นะครับที่จะประกาศในช่วงน่าจะสิ้นเดือนนี้
อืม
แล้วก็กลุ่ม
ครับ
ปตท.ซึ่งผมคิดว่าถ้าดูในแง่ของสองกลุ่มที่จะประกาศมาตัวเลขน่าจะดีขึ้นนะครับ
ครับ
เพียงแต่ว่าตัวเลขอาจจะไม่ได้แรงมากนะครับ
อืม
แล้วก็ในแง่ของตัวกลุ่มค้าปลีก นะครับ ซึ่งเรามองว่าในแง่ของกลุ่มค้าปลีกเองเนี่ยตัวเลขของ Same Store Sale อาจจะยังอยู่อ่อนแออยู่นะครับ เราประเมินในแง่ของบาง บริษัทที่อยู่ในกลุ่ม Commerce เองเนี่ย Same Store Sale อาจจะติดลบบางๆนะครับ ก็ดูเหมือนในแง่ของตัวราคาสินค้าเกษตรที่ปรับตัวดีขึ้น ยังไม่ได้มีผลต่อในเรื่องของรายได้ของคนต่างจังหวัดมากนัก เพราะว่าขอบของการปลูกเนี่ยอาจจะต้องรอไปจนถึงประมาณหลังจากกลางปีไปแล้ว นะครับถ้าราคาสินค้าเกษตรยังค่อยๆปรับตัวดีขึ้น แล้วเอาพุตหรือผลผลิตออกมาก็น่าจะเริ่มเห็นสิ่งเหล่านี้เนี่ยสะท้อนไปสู่ในเรื่องของการจับจ่ายใช้สอยต่อไปนะครับ
อืมครับในส่วนของเดือนพฤษภาคมที่กำลังจะมาถึงนี่ทางบัวหลวงมองตลาดยังไงบ้างหลายคนบอกว่าจะเดือนพฤษภาคมก็บอกให้ sell in May and go away เรามองอย่างนั้นบ้างไหมฮะ
เอ่อผมยังคิดว่าเราไม่ได้มี ภาพที่มองประเด็นตลาดอะไรเลวร้ายมากนักนะครับผมคิดว่าตลาดตอนนี้เนี่ยโดยตัวมันเองมันมีลักษณะของการปรับพอร์ตตลอดเวลา
อืม ครับ
เราจะพบว่าหุ้นส่วนหนึ่งเนี่ยโดนขายอีกส่วนหนึ่งก็ถูกซื้อแล้วก็ ภาพของเดือนเมษาเนี่ยต้องยอมรับอย่างหนึ่งก็คือว่ามันมีการขึ้นเครื่องหมาย X dividend เยอะ ลำพังของการขึ้นเครื่องหมาย X dividend ก็น่าจะทำให้ดัชนีลงประมาณ ยี่สิบ จุดอยู่แล้วนะครับ ฉะนั้นเนี่ยถ้าเราดูในเรื่องของตัวประเด็นเนี่ยของข่าวต่างๆผมคิดว่าไม่ได้มีข่าวร้ายอะไร
อ๋อ ครับ
แต่ถ้าคนดูในเรื่องของตัว
อืม
sentiment ตลาดมันดูซบๆแล้วก็ดัชนี
ครับ
adjust ลง
อืม
ดูโดยเทคนิคอาจจะทำให้หวั่นๆเหมือนกันนะครับแต่ผมดูว่าไม่น่ากลัวครับ
อืม ครับได้เดี๋ยวสัปดาห์หน้าเรามาอัปเดตประเด็นกันเพิ่มเติมตอนนี้ทางคุณชัยพรยังยืนยันว่าตลาดหุ้นไทยน่าจะยังพอลงทุนได้นะฮะ
ครับผม
โอเคได้ครับขอบพระคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับผมเดี๋ยวไปติดตามกันต่อกับ News